สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินย่างหมูกับแม่เพ็ญนะจ้า ย่างหมูแซ่บๆจ้า แซ่บจ้ะแซ่บ
โหดมากเลย
แซลมอนจ้ะแซลมอนแซลมอนแซ่บๆยั่วๆจ้ามาเลยจ้า แซลมอนย่างจ้า เสี่ยเบนซ์เขาย่างแซลมอนจ้า
เหม็น
<laughs> หมึกจ้าหมึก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 หนวดหมึกย่างจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อมากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้าแซ่บๆจ้า หมึกย่างจ้าหมึกย่างหมึกย่างหมูย่างไส้ย่างจ้าไส้ตันย่างจ้า แซ่บจ้ะแซ่บย่างเตาถ่านจ้า ฝั่งนี้นะเกนมีกระปูน้ำจ้ากระปูย่างพี่เบ้นกลับกระปูให้แม่นะ กระปูย่างจ้ากระปูยั่วยั่ว ปูย่างแซ่บๆ มาเด้อจ้ามาเด้อ มากินหมูย่างกับแม่เพ็ญเด้อจ้า หมูย่างหมึกย่างจ้าไส้ย่างจ้า แซ่บจ้ะแซ่บ มาจ้ามา มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องป้องปายสุขูสุคนเด้อจ้า แซ่บจ้ะแซ่บ เฮ็ดน้ำจิ้มนะจ้า จิ้มแซ่บๆจ้าจิ้มซีฟู้ด สุกแล้วจ้ะสุกแล้วสุกแล้ว มาแล้วจ้ามาเด้อมากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก็ได้พี่น้อง ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินด้วยนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า
แล้วก็ไปแล้ว
ปีนได้แล้ว
ไปได้ไปดู